สถานการณ์เด็ดประเด็นร้อนในรายการเจาะข่าวเช้านี้ช่วงวิเคราะห์เจาะลึกกับดร.ธีรารัตน์พันธวี
กลับเข้ามาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการเจาะข่าวเช้านี้ช่วงวิเคราะห์เจาะลึกนะคะ เรื่องราวของการหาเสียงในช่วงนี้เป็นไปอย่างเข้มข้นนะคะมีหลายเวทีที่พยายามจัดในประเด็นเฉพาะเพื่อที่จะทำให้ผู้คนได้ติดตามนโยบายในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและมีผู้ที่เป็นผู้แทนของพรรคการเมืองต่างๆไปให้ความเห็นไปชูนโยบายไปทำให้ประชาชนรู้ว่าได้ให้ความสำคัญในเรื่องต่างๆอย่างครบถ้วนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหลังๆมานี้ก็มีผู้แทนของพรรคต่างๆไปร่วมเวทีในประเด็นที่หลากหลายนะคะทั้งในประเด็นด้านการต่างประเทศประเด็นด้านความมั่นคงนะคะประเด็นด้านเศรษฐกิจ ประเด็นด้านการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันหรือเรื่องยาเสพติดเหล่านี้เป็นต้นรวมถึงบ่อนการพนันด้วยนะคะซึ่ง มีหลายองค์กรพยายามจะทำให้มีพื้นที่ในการสื่อสารสาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจด้วยนโยบายอย่างครบถ้วนรอบด้านนะคะเราเห็นนโยบายทางด้านสุขภาพที่ชูขึ้นมาในช่วงนี้จากพรรคการเมืองต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งที่มีการนำเสนอสู่สาธารณะ อย่างเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะคะก็มีอย่างพรรคเพื่อไทยก็ยังคงเดินหน้าบัตรทอง30 บาทรักษาทุกที่โดยใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาดูแลนะคะโดยไม่ต้องไปรอคิว จัดคิวทางออนไลน์เหล่านี้เป็นต้นนะคะหัวใจของเพื่อไทยมุ่งเน้นที่บัตรทอง30 บาทรักษาทุกที่ก็เป็นการต่อยอดนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนของพรรค ภูมิใจไทยเน้นย้ำเรื่องนโยบายของการดูแลผู้สูงอายุอย่างเป็นระบบและดูแลได้จากที่บ้านดูแลได้จากระบบปฐมภูมินะคะซึ่งจะทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างรอบด้านครบทุกมิติและอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.ก็จะมีความรู้ความเข้าใจในการดูแล ผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีรวมถึง ระบบพยาบาลปฐมภูมิที่ภูมิใจไทยให้ความสำคัญด้วยนะคะ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังคงเน้นย้ำประชาธิปัตย์นี่เป็นพรรคที่ก่อกำเนิดเบี้ยยังชีพคนชรานะคะถ้าใครยังจำได้นะคะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่แหละค่ะพูดคนชราก็จะดู อายุเยอะนะคะผู้สูงอายุก็ดูเป็นภาษาที่เป็นทางการนะคะหรือผู้สูงวัยก็แล้วแต่นี่นะคะก็เดินหน้าที่จะดูแลรวมถึงให้ความสำคัญของการดูแลสาธารณสุขระดับปฐมภูมิด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่เมื่อไปดูของพรรคประชาชนจะมี แนวคิดที่ค่อนข้างแตกต่างจะเน้นในการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง จะเน้นในเชิงการลดความเหลื่อมล้ำจะเน้นเปลี่ยนแปลงของเก่าให้มาสู่ระบบใหม่ที่จะไม่มุ่งเน้นเชิงปริมาณแต่มุ่งเน้นผลลัพธ์ในเชิงคุณภาพและในเชิงคุณค่านะคะเป็นการดูแลเพื่อให้เกิด คุณค่าของผู้คนในการอยู่อย่างมีสุขภาพดีแบบนี้เป็นต้นนะคะนี่คือแนวทางเท่าที่ประมวลได้จากการดูแลในช่วงนี้ค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะต้องรอติดต่อ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยระบบสาธารณสุขหรือสวรส ซึ่งรออยู่ในช่วงนี้นะคะ เรากำลังติดตามนโยบายขององค์กรด้านสุขภาพที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการนำเสนอนโยบายไปยังรัฐบาลว่าที่รัฐบาลในเวลานี้นะคะที่กำลังหาเสียงอยู่ในช่วงนี้เราสนใจว่าในแต่ละพรรคการเมืองสนใจ เรื่องพวกนี้หรือไม่แล้วก็นโยบายสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคนไทยเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้เรากำลังติดตามเรื่องนี้อยู่เอาละค่ะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหรือสวรสนะคะนายแพทย์ศุภกิจศิริลักษณ์อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะคุณหมอศุภกิจสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ และสวัสดีทุกท่านที่เป็นผู้ฟังครับ
ค่ะเรื่องราวของสุขภาพกับการเมือง เราก็อยากเห็นความสำคัญของพรรคการเมืองหรือว่าที่รัฐบาลใหม่ที่ให้ความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตหรือสุขภาพที่ดีของประชาชนคนไทยทุกส่วนทุกช่วงวัยทุกภาคส่วนนะคะคุณหมอขาแล้วเราได้เห็นการรวมตัวครั้งสำคัญขององค์กรด้านสุขภาพในระดับชาติ8องค์กรด้วยกันถามคุณหมออย่างนี้ค่ะว่านโยบายด้านสุขภาพเป็นตัวชี้วัดสำคัญแค่ไหนกับการเลือกรัฐบาลชุดใหม่ครั้งนี้คะอาจารย์ขา
ครับ ก็จริงๆคืออย่างนี้ครับยังไงเรื่องสุขภาพเนี่ยมันสำคัญอยู่แล้วแต่ว่าเรามีข้อสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะตอนที่เสียงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าอะไรที่มันขายได้ในเชิงที่ คือไงผู้คนเข้าใจได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆพอพูดถึงปัญหาสุขภาพอาจารย์คงทราบว่ามันมีเรื่องสลับซับซ้อนยุ่งยากกว่านั้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เป็นห่วงว่าหลายเรื่องเนี่ยเหมือนกับที่เราเสนอหลักการตั้งแต่บรรทัดแรกๆว่า ถ้าจะทำนโยบายอะไรขอให้ evidence based ขอให้มีหลักการเชิงประจักษ์ให้มีงานวิชาการรองรับไม่งั้นเราจะเห็นเลยตัวอย่างว่าหลายเรื่องเนี่ยพอโฆษณาไปแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้
ค่ะ
นะหรือว่าทำแล้วกลับเกิดผลที่อาจจะ
อืม
มีผลกระทบในด้านลบมากพอสมควรอะไรทำนองนี้ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ
มันน่าจะพูดง่ายๆว่า พูดง่ายๆมีประเด็นต่างๆที่เราคิดว่ามันก็น่าจะขายได้นะแต่ว่ามันเป็นประเด็นสำคัญที่พวกเราทั้ง8สเนี่ยรวมทั้งสธด้วยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะบอก ทีนี้ต้องเรียนอาจารย์นี้ครับเรามีข้อจำกัดนิดหน่อย ว่าเวลาเราพูดไปจะสังเกตอะไรคนก็จะบอกโอ้เรื่องที่พูดมาก็ถูกหมดอะ แต่ว่าไม่มี detail อะไรเงี้ยเนาะอาจารย์
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราก็ยังไม่อยากลง detail มากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปตรงกับการหาเสียงของพรรคไหนหรือไม่พรรคไหน
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นว่าจะดราม่าขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยเราจัดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่เราเขียนไปทั้งหมดเนี่ยทุกพรรคสามารถเอาไปดำเนินการได้ทั้งนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้องค์กรด้านสุขภาพระดับชาติ8องค์กรที่มาผนึกกำลังกันตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขสำนักสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขสวรส สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติสช. สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเหล่านี้เป็นต้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีอีก4หน่วยงานสสสด้วยใช่ไหมคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ใช่สสปสช คือมีครบเลยครับที่เป็นสที่อยู่ในเป็นผู้เล่นหลักในประเทศเราทั้งหมดครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น8หน่วยงานนี้มาร่วมกันการคิดนโยบายด้านสุขภาพเนี่ยคิดจากเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่า evidence based ก็คือต้องมีข้อมูลหลักฐานที่มารองรับหน่อยว่าทำไมต้องทำอย่างไรและเป็นไปได้ไหมข้อเสนอของ8องค์กรหลักการสำคัญที่บอกว่ามีหลักฐานที่สามารถอ้างอิงได้เนี่ยคืออะไรบ้างที่พอจะให้ประชาชนเห็นภาพโดยสังเขปว่านโยบายที่ควรจะเป็นควรเป็นอย่างไรคะคุณหมอคะ
ใช่ครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ เช่นเราพูดเรื่องระบบข้อมูลที่ดีนะ
ค่ะ
วันนี้พศนี้ต้องยอมรับว่าข้อมูลเราไม่ครบถ้วนนะ
ค่ะ
หลายสถาบันหลายหน่วยงานจริงๆก็ไม่ได้รวมศูนย์ข้อมูลมาที่ center อย่างเดียว ทีนี้อย่างนี้ครับอาจารย์ผมยกตัวอย่างว่ารัฐจะต้องลงทุนกับเครื่องมือเช่นการสำรวจสุขภาพคนไทยโดยการตรวจร่างกายซึ่งผลเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานเนี่ยแล้วมันก็คือหาพอสมควรก็คือว่าเราทำมาทุก5
ค่ะ
ปีเนาะใช้เงินเยอะมากแล้วก็คนทำก็ไปดิ้นรนหาเงินเอาเอง
ค่ะ
ทีนี้ไอ้เครื่องมือแบบนี้มันช่วยบอกอะไรซึ่งมันบอกเลยว่าความชุกเบาหวานของคนไทยเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเรายังลบแพ้ เนี่ยความดันมากขึ้นเรื่อยๆอ้วนมากขึ้นเรื่อยๆไขมันในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้มันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าถ้ารัฐบาลไม่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แบบระดับนโยบายเลยเนี่ยเนาะที่จะมีอิมแพคมากๆเนี่ย5
อืม ค่ะ ค่ะ
ปีข้างหน้าที่เราจะสำรวจใหม่ก็จะขึ้นไปอีก แล้วนั่นมันนำมาสู่อะไรนำมาสู่เรื่อง
อืม
complication ใช่ไหมครับเป็นเบาหวานเดี๋ยวต้องฟอกไตใช่ไหม
อ๋อ
ฟอกไตวันนี้เราฟอกอยู่แสนคนอาจารย์ถ้าไม่ทำอะไรเลยให้ดีให้หนักมากพอเนี่ยอีกประมาณ10
ค่ะ
ปีข้างหน้าเราจะฟอก 3-4 แสนคนอาจารย์ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันกระทบไปที่เงินเช่นบัตรทองวันนี้เราได้มาประมาณเกือบ300,000 ล้านแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยฟอกไตมันจะปาเข้าไปแสนล้านนะครับถึงได้สามเลย
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะอันนี้คือตัวอย่างที่เรายกขึ้นมาว่าเฮ้ยต้องกลับมาดูเรื่องตรงนี้ซีเรียสดีนะต้องจริงจังนะและมาตรการต้องแรงพอนะที่จะหยุดยั้งเรื่องพวกนี้ได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่เรา
ค่ะ ค่ะ
ประมวลกันมา8องค์กรเนี่ยเรามีทั้ง experience เราเป็นคนที่ทำงานจริง ไม่ว่ารัฐบาลจะเป็นใครเนี่ยเราก็เป็นคนทำงานว่าเราจะเห็นปัญหาเห็น
ค่ะ
อย่างแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเขาเสนอว่าจริงๆการจะช่วยชีวิตเขาเนี่ยวันนี้ไอ้กองทุนที่จะไปจ่ายชดเชยก็ มีไม่ค่อยพออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอยากให้มันลงไปถึงระดับตำบลเลยด้วยซ้ำเพราะว่าในระดับตำบลที่จะมีรถกู้ชีพฉุกเฉินที่จะควักคนจากที่เกิดเหตุไปที่โรงพยาบาลเนี่ยมันยังไม่พออย่างนี้เป็นต้นเราก็ลอดชีวิตลอดทำให้เกิดความพิการไปมากเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้
อืม
เราพวกเราทุกคนได้ เราเอาคือมันไม่ได้มาจากสอนไหนสอนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยเอางานที่ตัวเองทำเอา ข้อมูลเอาอะไรของตัวเองเนี่ยมากลั่นเป็นข้อเสนอที่ เป็นประเด็นสำคัญสำคัญที่จริงยังมี detail มากกว่านี้เยอะครับเพียงแต่ว่าอย่างนี้อาจารย์เราไม่ได้หยุดแค่นี้เราคุยกันแล้วว่า
ค่ะ
พอหลัง8 กุมภาพันธ์เนี่ยนะเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้ก็ไม่เป็นประเด็นอะไร
ค่ะ
sensitive เลยมากเราจะทำพูดง่ายๆลักษณะเหมือนเวิร์กช็อปคุยกันต่อ
อ๋อ
ว่าถ้าใครสนใจประเด็นไหนเช่นจะสนใจประเด็นเรื่อง long term care ของผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
เราจะเจาะลงไปรายละเอียดว่าเอ้ยมันควรจะทิศทางไปทางไหนนะครับเพราะตอนนั้นเขาก็คงกำลังชุลมุนตั้งรัฐบาลอะไรกันอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เขียนนโยบายที่แถลงต่อสภาถูกไหมครับอาจารย์เรายังมีเวลาที่แล้วถ้าพรรคการเมืองไหนสนใจหรือว่าอะไรทั้งหลายที่จะมาคุยกับเราเพื่อเอารายละเอียดเราก็ยินดีครับอาจารย์
อืม ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าเราเคยตั้งคำถามว่าตอนนี้เวลาพรรคการเมืองเขามีนโยบายอะไรเนี่ยก็เคยมา consult พวกเราไหมก็คือคำตอบคือแทบไม่เคย
อืมค่ะ
คือเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนจะอยู่คนละโลกอะเราก็นั่งรอให้เขามาชี้ว่าจะไปซ้ายไปขวาซึ่
<chuckles> ค่ะ
งมันน่าจะไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องแล้ว
ค่ะ สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนี่มีข้อมูลเพียบเลยใช่ไหมคะอาจารย์ที่พร้อมจะสนับสนุนให้พรรคการเมืองหรือคนที่มาเป็นรัฐบาลชุดใหม่
ต้องออกตัวอย่างนี้เราเป็นส่วนหนึ่งเราคงตอบว่าเรามีทั้งหมดไม่ได้แต่ว่าแน่นอนเราก็ช่วยทำอย่างเช่นเราจัดประชุมวิชาการสุขภาพแห่ง
ค่ะ ค่ะ
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติของแต่ละปี NUC National Conference เนี่ยเราก็ให้ทุนวิจัยเพื่อจะทำประเด็นสำคัญมาป้อนให้งานประชุมมันเดินไปบนหลักฐานเชิงได้คุยกันแบบมีหลักการมีข้อมูลมีอะไรไม่ใช่คุยกันด้วยความรู้สึกอย่างเงี้ยครับอาจารย์เราก็พยายามทำสนับสนุนในหลายๆส่วนสช.เราก็สนับสนุนหลายเรื่องนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นทุกๆองค์กรเนี่ยมีงานของตัวเองบางเรื่องไม่ต้องใช้งานวิจัยก็ได้แต่เป็นงานที่ตัวเองได้ทำแล้วเป็นประสบการณ์รวบรวมมาแล้วเห็นประเด็นอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเลยก็คิดว่าในขณะที่ทุกคนพร้อมใจแล้วยังเราชูสุขภาพหนึ่งเดียวเห็นไหมแต่ว่าสุขภาพหนึ่งเดียวของเราเนี่ยคือหมายความว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันมีประเด็นต้องเคลื่อนร่วมกันที่ยากๆนะอย่างเช่น NCD อย่างเงี้ย ไม่มีทางที่หน่วยใดหน่วยหนึ่งมันจะทำแล้วไปได้
อืม
อีเวนนโยบายชี้นิ้วซ้ายขวาเนี่ยแต่ถ้าทุกองค์กรไปคนละที่คนละทางมันไม่ได้หรอกครับอาจารย์เพราะเราเลยชูอย่างน้อยที่สุดเห็นไหมภาพสุดท้ายเรา
ค่ะ
ลุกขึ้นจับมือกับประสานมือเราภาวนาตัวว่า รัฐบาลไหนก็ช่างมาแล้วถ้าจะทำเรื่องที่จะแก้ปัญหาสุขภาพพี่น้องประชาชนเราทุกคนยินดี รับขับเคลื่อนเต็มที่บน evidence บนหลักการที่ถูกต้อง
ค่ะ การนำเสนอนโยบายไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง การดูแลระบบบริการที่จำเป็นอย่างมีคุณภาพเท่าเทียมทั่วถึงนะคะ หรือมีการมีระบบบริการที่รองรับกับเรื่องภัยพิบัติและภาวะฉุกเฉินเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ข้อเสนอเหล่านี้เรามีชุด ที่เป็นข้อมูลที่พร้อมจะมอบให้พรรคการเมืองหากเขาสนใจไหมคะคุณหมอคะ
อย่างนี้ฮะบางส่วนมีครับบางส่วนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ต้องปรึกษาหรือพูดคุยกันเพราะบางเรื่องมันไปเกี่ยวข้องเช่นเราตัดสินใจซ้ายมันจะกระทบขวา
ค่ะ
ขวากระทบแต่ว่าสุดท้ายต้องชั่งเราถือว่าเราต้องเคารพว่าคนมาบริหารประเทศเขาจะเป็นคนตัดสินถูกไหมครับก็จะต้องชั่งถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าเราคือไม่งั้น
ค่ะ
ทุกอย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยคุณต้องออกกฎหมายภาษีเกลือพวกนี้เลยนะ
ค่ะ
อาจารย์นึกออกไหมว่าเกลือคนไทยกินเกินอยู่2เท่าเนาะจาก2 กรัมเป็นประมาณ74กรัมอย่างเงี้ยแล้วทำให้ไตวายทำให้มีปัญหาอะไรความดันสูงกันอยู่ทุกวันนี้
อ๋อ
คุณออกภาษีเกลือพรุ่งนี้เลยเอาหนักๆเลยจะได้คนไทยจะได้ สินค้าที่มีเกลือเยอะจะได้แพง แน่นอนมันไปกระทบเรื่อง การค้าขายเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจุดที่มันพอดีอยู่ตรงไหนอันนี้จะต้องมาคุยกันละถูกไหมครับอาจารย์เพราะฉะนั้นอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรามีหลักเรามีแนวทางเรามีอะไรที่จะเดินไปบางเรื่องมีรายละเอียดที่พอสมควรนะ
ค่ะ ใช่
long term care เนี่ยเราชัดว่าเรามีข้อมูลมาจนถึงวันนี้อะไรที่ควรจะทำต่อไปข้างหน้าระบบที่จะดูแลผู้สูงอายุที่ติดเตียงช่วยตัวเองไม่ได้มันก็ยังไม่ solid ครับอาจารย์
ค่ะ
งั้นในขณะที่เรากำลังเผชิญหน้ากับ baby boom ที่กลายเป็นผู้สูงอายุทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้อง warn ว่าเฮ้ย warning ว่าให้ต้องมีเรื่อง policy เรื่องนี้ให้ชัดนะจะต้องลงทุนนะอาจารย์เห็นไหมว่าเราจั่วหัวครั้งแรกว่า ต้องอย่าคิดว่ามันเป็น burden นะถ้าลงทุนดีคุ้มค่านะ return กลับมานี่สวยงามนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเข้าใจตรงกันเนี่ยรายละเอียดเรามาคุยกันได้ครับ
อ๋อ ค่ะหมายความว่าอย่าไปคิดว่าการ ลงทุนด้านงบประมาณด้านสุขภาพเป็นเรื่องที่ทำให้โอ้โฮเราไม่มีเงินทำเป็นอุปสรรคในการพัฒนาแต่ต้องคิดว่าลงทุนแล้วมันคุ้มค่ามากถูกไหมคะ
ถู กครับ ถูกครับอาจารย์ต้องคิดว่าอย่างเช่นเราเวลาเราทำมาค้าขายเนี่ยวันหนึ่งเราไม่มีตังค์เรายังไปกู้แบงก์มาเสียดอกเบี้ยแล้วมีเยอะนะเพราะเราคิดว่าวันหนึ่งเราจะคืนทุนวันหนึ่งเราจะได้กำไรวันหนึ่งเราจะกลับมามีความทำนองเดียวกันเลยครับสุขภาพก็อย่างนั้นครับนะเพราะฉะนั้นถ้ารัฐลงทุนในส่วนที่แต่ต้องถูกฝาถูกตัวนะฮะเราก็ย้ำว่าต้องถูกที่ถูกทางนะฮะอย่าไปลงทุนอะไรที่มันไม่ถูกที่ถูกทางอันนั้นก็
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
การสูญเสียมันจะเยอะมาก
ค่ะ ในแง่ของการออกนโยบายของแต่ละพรรคเวลานี้ผู้คนก็สนใจเรื่องการเมืองการหาเสียงแล้วก็ติดตามว่าพรรคไหนชูนโยบายแบบไหนการให้ความสำคัญกับประเด็นบัตรทอง30 บาทรักษาทุกที่อย่างต่อเนื่องการดูแลผู้สูงอายุการใช้อสม.เข้ามาดูแลการให้ความสนใจระบบบริการปฐมภูมิ และส่วนหนึ่งที่อาจจะแตกต่างคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ลดการวัดตัวชี้วัดเชิงปริมาณเป็นตัวชี้วัดเชิงคุณภาพดีไหมให้ความสำคัญด้านคุณค่ามากขึ้นดีไหมเปลี่ยนแปลงโครงสร้างลดความเหลื่อมล้ำดีไหมก็มีข้อเสนอแบบนี้เหมือนกัน8องค์กรให้ความสำคัญเรื่องการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างระดับฐานรากจากปริมาณไปสู่คุณภาพด้วยหรือไม่คะ
จริงๆในหลักการพวกเราเข้าใจตรงกันอยู่แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงมันสองลักษณะลักษณะแรกก็คือมันเป็น radical change เลยก็คือว่าถอนรากถอนโคนนะผู้ชาวบ้านเนาะบางเรื่องก็อาจจะต้องทำอย่างนั้นถึงขั้นต้องปฏิรูปเพราะในอดีตเวลาเราใช้คำว่าปฏิรูปเนี่ยบางทีมันไม่ตรงฝาตรงตัวบางเรื่องมันเป็นการเปลี่ยนแปลงไม่มากเป็นการพัฒนาแต่ก็ใช้คำว่าปฏิรูปแต่ถ้าจะปฏิรูปเนี่ยมีบางเรื่องก็อาจจะต้องปฏิรูปกันจริงจังเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราต้องมานั่งคุยกันในเชิงรายละเอียด พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้ามันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างนะเพื่อให้มันยั่งยืนให้มันมั่นคงแล้วก็ แต่ในขณะเดียวกันมันมีความสุ่มเสี่ยงอยู่บ้างพอสมควร มันคงไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ทุกคนเห็นไปทางเดียวกันหมดแล้วก็
ค่ะ
แม้ว่าจะเห็นปัญหาร่วมกันนะอาจารย์เราบอกเฮ้ยเรามี
ค่ะ
NCD เยอะขึ้นทุกคนไม่มีใครปฏิเสธอยู่แล้วข้อมูล evidence มันชัดนะแต่ไปทางไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมจะไปทางร้านยาไปปรับพฤติกรรมชาวบ้านเป็นหลักหรือจะทุบที่ระดับนโยบายเลยอันนี้ต้องอย่างที่บอกว่าหลายฝ่ายต้องเข้ามาเกี่ยวข้องครับอาจารย์บางเรื่องเราจำเป็นนะจะต้องทุบระดับนโยบายก็ต้องทำครับเพราะไม่งั้นแล้วมันแก้ไม่ได้ครับอาจารย์
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นผมเชื่อว่าอันนี้มันอย่างน้อยเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าแทนที่เราจะนั่งรอให้คนที่มาบริหารประเทศเนี่ยแล้วมาบอกเราว่าเฮ้ยฉันมีนโยบายนี้นะแกไปช่วยทำหน่อยอันเนี้ยเราพยายามจะส่งสัญญาณว่าเฮ้ยมันน่าจะคุยกันใช่ไหมครับคุยกันเพื่อให้
ค่ะ อืมค่ะ
ที่สิ่งที่ออกมาจะทำเนี่ยมันมีประโยชน์คือบางเรื่องเราเห็นเจตนาดีนะอาจารย์แต่ว่าพอทำไปแล้วมันมี
ค่ะ
consequence ในทางลบหรือผลกระทบทางลบอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นมันจะป้องกันไอ้ผลกระทบทางลบนั้นได้อย่างไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องหารายละเอียดคุยกันพอสมควรครับอาจารย์
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณหมอค่ะเพื่อการตัดสินใจที่ดีที่ถูกต้องเหมาะสมของประชาชน นโยบายด้านสุขภาพแบบไหนที่มันเป็นไปไม่ได้หรือเราควรจะเลือกนโยบายจากพรรคการเมืองที่ชูนโยบายลักษณะไหนไม่ต้องเอ่ยพรรคการเมืองก็ได้ค่ะลักษณะนโยบายสุขภาพที่มันเป็นไปได้และมันดีจริงๆสักนาทีเศษค่ะ
คืออย่างนี้ครับในระดับประชาชนเนี่ยวันนี้ยังยากอยู่ต้องเรียนอาจารย์ครับว่าจริงๆประชาชนเองก็ไม่ได้มีข้อมูลมากพอที่จะแบบ
ค่ะ
แง่ชี้ชัดไปว่าของใครดีกว่าของใครอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์แต่อย่างน้อยวันนี้ก็สังเกตว่าเราไม่อยากให้ประชาชนคือประชาชนเวลาใครเสนออะไรเนี่ยอยากให้ตั้งคำถามในใจนี่แล้วทำยังไง
ค่ะ
แล้วทำยังไงทำได้หรือเปล่า
อืม
เนาะอันนี้ที่เป็นเรื่องซึ่ง
ค่ะ
แล้วมันใช่ปัญหาจริงๆของตัวเองไหมเท่าที่บริบทตัวเองจะมีภูมิความรู้มีประสบการณ์มีอะไรอย่างน้อยคืออย่างน้อยเลือกด้วยกันอย่าเชื่อไปตามความหวือหวาโอ้อันนี้ดีเนาะมันโหดูวิเศษอะไรเงี้ยนะอาจารย์ขอให้กลับมาตั้งหลักอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คงให้รายละเอียดไปก่อนที่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกระทบใครอะไรยังไงนะครับก็
ค่ะ
หลักการก็คืออยากให้มองว่า ปัญหาประชาชนปัญหาของเราสุขภาพของเราอย่างเงี้ยมันใช่ไหมที่เขาพูดแล้วถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงๆมันมีความเป็นไปได้สักแค่ไหนครับ
เป็นไปได้ไหม ค่ะตรงประเด็นตรงปัญหาที่เราเผชิญอยู่จริงหรือเปล่ากับทำได้จริงหรือเปล่าไม่ใช่ขายฝันหรือประชานิยมแล้วสุดท้ายทำไม่ได้จริงๆนะคะ
ใช่ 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 ถูกครับถูกครับ
เอาละค่ะนี่คือข้อเสนอแล้วก็มุมมองต่อนโยบายด้านสุขภาพของว่าที่รัฐบาลใหม่ที่เรากำลังจับตาดูอย่างเข้มข้นเวลานี้ค่ะต้องขอบพระคุณผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขและเป็นกรรมการบริหารของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติด้วยนะคะนายแพทย์ศุภกิจศิริลักษณ์ที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่คือเรื่องราวด้านสุขภาพซึ่งเป็นเรื่องของทุกคนที่จะต้องให้ความสนใจนะคะประเด็นไหนที่สำคัญประเด็นไหนที่เป็นไปได้ลองพิจารณาดูค่ะ